โอเค สวัสดีครับนะ อยู่กับผมแบทนะครับ ก็วันนี้เรามาทำอะไรดีวะ อ้อ เอ่อ ก็แค่ว่าจะไปตีบอสหนึ่งตัว เดี๋ยวต้องรอดูเป็นบอสอะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ก็จะลงไปตีไอ้ ไอ้พวกปรสิตที่อยู่ด้านล่าง ใช่ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็เหมือนเดิมมาก ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดไลค์ กดแชร์ แค่นั้นฮะ ไปไปเจอกันในคลิปเลย โอเค หลังจากที่ผมจบคลิปตอนนั้นไป ผมก็ได้ทำการปั๊ม status ตัวเองนั่นก็คือการทำเกาะ เนี่ยถึงหกสิบ เลเวลหกสิบ คือใช้เวลานานมาก ใช้ไฟแช็กไปหลายอันมากเลยอะ และอีกวิธีหนึ่งก็ไปให้ monster ตีฮะ ตีไปก็ตายไปหลายรอบอยู่เหมือนกัน คือตีปุ๊บนี่คือพยายามอย่าให้ตัวเองตายอะ ก็เสียปืนทองไปหลายลูกอยู่เหมือนกัน เพราะว่าถ้าตายปุ๊บคือไอ้พวกอันเนี้ยหาย นี่ดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะหาย โอเค วันนี้เราก็จะไปบุกไอ้นี่นะ ไอ้นะนะ ปรสิตที่อยู่ด้านล่าง เพราะว่าปรสิตมันลามได้อะ โอเค แล้ว หุ่นยนต์เอิญ อยู่ตรงนี้ ซึ่งผมได้การปักท็อตอีกท็อตหนึ่ง เพราะว่าตรงนั้น monster มันเกิดได้ฮะ ตรงนั้นนะ ใช่ ปัญหาคือมันเกิดได้แล้วมันแบบ มันพูดว่าไงดีอะ มันยับ มีแค่ปุ่ม button นี่ฮะ โอเค ผมจะทำการ save หุ่นยนต์ตัวใหม่ นี่ฮะ หุ่นยนต์อีกตัวหนึ่ง แล้วเดี๋ยวขอทำอาวุธให้หุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้คือ ขาดชิป ปั๊บ มาล่อ อือ ตันแค่นี้ใช่ไหม ไม่มีเพิ่มละ คำเดียวเปลี่ยงโคตร แล้วก็บล็อก นี่ไง ไป เราลงไปด้านล่างดีกว่า เดี๋ยวผมขอเอานี่อีกอันนึง ไหนวะ นี่ ยืมหน่อย มันให้ไฟได้อยู่ เดี๋ยวนะ ผมมีชิปอยู่ใช่ไหม มีชิปอยู่ เออ นี่ไง ผมจะเอาชิปใส่ให้กับอีกตัวหนึ่ง ให้มันกันผมหน่อยฮะ เอ้ย ผมลืมครับเกาะเชี่ยละ แล้วระหว่างนี้ก็แล้วก็ ครับเกาะเพชรเลยละกัน โอ้ย เพชรหมดแน่ เอ้ย ปาบ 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 โอ้โห ไอ้ขุดมาตั้งนานอ่ะ เนี่ยแค่นี้อ่ะ อุตส่าห์เดินไปตั้งไกลแล้วมาขุดนะเนี่ย โอเค เอ้า ตรงไหนวะปรสิตมันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม เดี๋ยวลองไปดูกัน เชี่ยน้ำอะ มีแต่น้ำ นี่ไงตัวสื่อมั่วๆ ชื่อมั่วๆนี่แหละ ทางนี้ นี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ที่จริงเราวาร์ปบื้อ เชี่ย นี่ไงโอ้โห เฮ้ยเกินพี่เกิน เอาละลูกน้อง ลูกน้องผมลุยแล้ว โอเคระหว่างนี้ผมขอทำลายตรงนี้ก่อนละ เดี๋ยวเอาเป็นทองมาใกล้ๆด้วยเดี๋ยวตายฮะ คือมันฮิวเลือดไม่ทันยังไงเราก็ฮิวเลือดไม่ทันอยู่แล้ว ไหนวะไม่มีบนหัว เมื่อกี้ขุดแล้วได้อะไรนะ แล้วพวกนี้นี่ทำอะไรได้นะ ทำอะไรไม่ได้ฮะ คอบบินเหรอ ไอ้นี่รับแร่ อืม เบื่อ ต้องรอดูว่าปรสิตมันเกิดอีกไหมเพราะว่า ยังไม่ค่อยแน่นอนฮะอืมต้องทุบออกก่อน คันนี้ดีหน่อยทุบเร็วเพราะว่าอัพอันนี้มาละเอาอาวุธมาละ มันลงลากลึกเลยนี่ เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันลามไหม อันนี้ขอยืนอยู่นิ่งๆเลย วิธีพิสูจน์มันลามไหมก็ต้อง วางด้วยไหม มันจะลามเข้าทุกบล็อกเลยนะถ้าจะไม่ผิดอ่ะ ลามไหม ไม่น่าลามนะฮะ สภาพนี้ไม่น่าลามละ ตอนนี้ดับไดมอนด์เนี่ยเหรอ โอเคเอามาเม็ดนึง สำรวจทำสักนิดนึงท่าน อุ้ยเชี่ย โอ้ย เกิดอะไรขึ้น อ๋อ โอ้โห นี่กูใส่ชุดเกราะเพชรใช่ไหมดีนะ ถ้าไม่ใส่ชุดเกราะเพชรนี่กูโดนสาบทีเดียวกูตายเลยเนี่ย เอากระดูกมา กระดูกมาเผา ใช่ไหมวัดทำไมเผาไม่ได้วะปกติมันเผาได้ดิหรือว่าเราต้องทำ furnace ก่อน furnace ในกระเป๋าใช้ไม่ได้ไหมใช่ปะวะต้องลองต้องลอง โอ้ ต้องเป็น furnace อีกแบบหนึ่งเดี๋ยวขอขุดออกก่อน ได้แล้ว ที่เนี่ยได้แล้ว แล้วเราใช้ดาบอะไรได้บ้างเนี่ยดูหน่อยดิ เราใช้ขวานในการตีได้ใช่ไหมถือดูดิไม่ได้ เราต้องใช้ดาบตีธรรมดาใช่นะ ผมแค่อยากลองใช้ดาบสู้อะ โอเคได้มาแล้ว เอาเก็บนี่ไปทิ้งไป เดี๋ยวเราไปหาต้นไม้ก่อนนะ ที่จริงเราคราฟได้นะ มันแพงไปหน่อยฮะ ปกติมันเกิดตามแบบทั่วไปแล้วเดี๋ยวเราเดินหาดีกว่า อ๋อเป็นฟาร์มอ๋อไม่ใช่ที่เป็นฟาร์มเนี่ยหมู่บ้าน ไม่ใช่หมู่บ้านบ้าน เรามาดูกันด้านในมี มันจะกัดกูไหม กัดปุ๊บกัดกูปุ๊บกูใช้วิชาปานเล่นมึงแน่ อืม สักคนหนึ่งจะเป็นอะไรไป ไม่ต้องห่วงเราโจรลักพาตัวอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ลักพาตัว โอ้บ้านเนี่ยกับบ้านหลังเดิมเลยเขาสร้างสหสถาปนิกคนเดียวกันไปเนี่ย ไป นี่จะ มีคู่ป่ะ ผู้ชาย มัดแมนไอ้หนุ่มเอา เขาวิ่งหนีกูไปเลยอ่ะ เชี่ย อืม เฮ้ยมีน้ำอยู่ แม่งมีคนบ้าอยู่ในนั้นหนึ่งคนแม่งหัวเราะทั้งวันเลย บ้านหลังอันบ้านหลังเล็กอันติด โอ้ มีพีเดเจอร์อยู่เพียบเลย แบบนี้ต้องส่งฮอนคูเข้าไป ราคานีพิฆาต ตรงนี้มีกรง spawn monster ใช่ไหมไม่มี save หน่อยแล้วกัน โอ้หมู่บ้านทะเลทรายอยู่ด้านข้างเลยนี่หว่า เอาแวะไปหมู่บ้านทะเลทรายก่อนแล้วกัน โคตรเชี่ยเลย จบอย่างไว อูลูกซองฮะ <laughs> ขโมย อ๋อ รู้ละ อะไร ไปเลยลูกจ้างกู นี่เห็นคือเหตุผลที่ว่าไม่เพชรผมหายไปเยอะ คือจับไปอย่างเดียวอะไม่ได้เอาไปปล่อยฮะ มันจะไปไหนมานี่ อืม จับ นี่ วัด <laughs> โอเค กูทำ กูทำ ทำเรือ ทำเรือไอ้นะ พีเดเจอร์ไหม้ไปร้อย อ้าว มีมีอ๋อมีหมู่บ้านวิลเลจอยู่ตรงนี้ด้วย เนื่องไปเดินมาเจอหมู่บ้านวิลเลจแล้วแมวลอยได้ ตัวสุดท้ายต้องคัดดีๆละ เอ็น พี ซี ตัวสุดท้ายที่จะไปกับเราคือตัวไหนกัน แมวคนนี้ ต้องเชื่อคนนี้นะ ไม่ต้อง no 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 เลย ไม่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 เราคุณต้องไปกับผม ช็อกกันอยู่ไหนนี่ไง เฮียเอ้ย ไอ้นี่มันปืน ถึงเวลาไอ้พวกแบบบาปหนาเลยเวนมานี่เลยมา กูส่งมึงขึ้นสวรรค์เองมา อืม เฮีย นี่มันใช่เลย ปืนนี้ เฮ้ย holy shotgun holy shit อืม เฮีย ขอให้พระเจ้าสถิตอยู่กับมึง เฮีย ทิ้งด้วย อืมยังไงไม่กลัวแล้ว กูมีสิ่งที่เรียกว่าพระเจ้าอยู่เว้ย ไอ้เชี่ยอะไรได้ อืม จ้อง ล่มเลย จ้อง เนี่ยทำเป็นภาษาเหนือเลยเว้ย ที่มีคนเข้าใจบอกว่าแบบเราอยู่ที่พูดว่าจ้องอะ music music ไป ของมีค่า นี่อะไรไม่รู้แต่เก็บไปก่อน สมุดเวทอะไรไม่รู้ เออไม่ต้องทิ้งเดี๋ยวสักอย่างเดี๋ยวลองสมุดเวทดูเอาอันนี้ทิ้งไป ทิ้งข้างคาวมา หนังไม่มีน้อยอยู่ เฮ้ย ปิงปิงอย่าปิงดิอย่าปิงอย่าปิง เฮ้ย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 ไม่ดีไม่ดี ไม่เอาดีกระตุกอะ หน้าหมู่บ้านอีกแล้ว fuck bitch boy fuck bitch boy อืมเฮ้ย เฮ้ย โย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  ไอ้นี่ไงเจอแล้ว เฮ้ยกว่าจะเจอทุกคน นี่ไงนี่แหละ ที่ผมตามหาอยู่ เป็นโดมกระจกเล็กๆนี่แหละ เออ เดินมาถึงทะเลทรายกว่ากูจะเจอ ไอเวน โอเค เอาถังน้ำออกไป ครับใหม่ได้ หาง่ายด้วยถังน้ำ นี่แหละได้มาแล้วเนี่ยที่อัญเชิญ เดี๋ยวเตรียมดาบก่อน ถึงเวลากูจะลำปานเสร็จละ อ๋อถือหน้าไม้เหรอกูนึกว่าถือปืนไอ้เหี้ย นึกว่ามีแบบผู้ใช้ปานปานช็อกกันเหมือนกันซะอีก นี่ปลูกได้ใช่ไหมเออได้ แล้วก็เอาผงดำฮะ ยัดเข้าไป นี่ไง เที่ยลำปานอุ้ยอุ้ยแรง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  แรงนี่พี่แรง โอ้โห ไม่เข้าเลยเว้ย โอ้โหแบบนี้ไม่ได้ละมึงอืมอืมอืมอู้อู้แรงมาก เอ้ยไม่เชี่ยเจอ holy moly motherfucker กูเลยไหม นี่ทำไม่ได้ ลูกไฟ ตอนท้ายก็ต้องใช้ปานนี้ ตะวันที่แท้จริงฮะ ฆ่าได้อีกสามตัว ลองฆ่าเยอะๆดูว่ามันจะ drop อะไรบ้างจะเว้นฐานนะนะ เชี่ยยังไงพวกมึงก็สู้ปานปานปานที่เทพที่สุดในโลกได้ เฮีย เฮีย ยัดแม่มอืม ยัดแหม่ม อืมอืมนี่สัตว์ เป็นไงอะฮะเป็นไงฮะ นั่นเหลือแค่หัวแล้ว ขุดได้ปะ เอาไม้เอาขวานมาดิ เชี่ยเอ้ยอ๋อมันทุบได้นี่อืมโอ้แบบนี้นี่เอง เข้าใจละ อืมต้องฆ่าเลยสินะ มันทำอย่างอื่นไม่ได้เลย มัน มันมันสแต็กกันไม่ได้เออโอ้โหอะไรวะ เซ็งเลยอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง craft ดูอีกอันหนึ่งก่อนแล้วกัน ลอง craft เป็นแบบเรามี fireball อยู่ พอดีไป เดี๋ยวต้องไปลงนรกหาแท่งเบสแล้ว นี่มันทำอะไรได้ มันทำอะไรได้ อ๋อกันไฟ มันประโยชน์แค่นี้นะ อ่ะอย่างอื่นนี่ เดี๋ยวลอง craft เป็นอันนี้ดูแล้วกันไอ ไอ นี่ เออเนี่ยทำไม่ได้ ทำหาอะไรไม่ได้เลย น่าจะเป็นอาวุธตีอ่ะ อืมอีกตัวหนึ่งดู เดี๋ยวลองทำเป็นอาหารฟู้ดดูไอ้ดาบนี่ไม่จำเป็นละ ใช้ไม่ได้เชี่ยโคตรกระจอกเลย อืม อืม ยัดไม่อืม เจอหน่อยมา เข้าใจแล้วทำไมเกนยักษ์เขาชอบใช้ปืน เราก็ใช้ตลอดแหละ ใช้น้ำไม่มีเอฟเฟกต์น้ำยาที่สามารถปรุงได้ ฮาว หาไงอ่ะ มันทำเชี่ยอะไรไม่ได้นะมันได้แค่นี้อ่ะ คลิปยาวกูเพื่อตามหามึงอ่ะ แล้วมึงทำอะไรได้ทำได้แค่เนี้ยกันไฟโง่ๆซึ่งโคตรเปลืองลูกไฟกูเลย โอ้ยาวเก็บยาวชั่วโมงสิบหกนาที เพื่อตามหาไอ้ตรงโดมกระจกโง่ๆนั่นน่ะนะ จบละชีวิต แล้ว monster เจอปาน shotgun ไปทีก็จบเลย ไม่ใช่หรอก ไม่เอาดาบไปใกล้มันโดน knockback อย่างเชี่ยเลยอ่ะ เออ เชี่ย shotgun shotgun ยี่สิบหกอ่ะ ไม่เพิ่มนะ น่าจะเป็นกระสุนต้องเป็นกระสุนเขียวเท่านั้นนะถึงจะเพิ่ม กระสุนนี้อาจจะ bug อยู่ สงสัยกูต้องกลับบ้านแล้วล่ะ หาสวาก่อน แล้วก็ ไม่มีอะไรเลยก็จบคลิปเลยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวจบคลิปตรงนี้เลย โอเคครับ ขอจบคลิปนี้เจอกันใหม่พี่หน้าคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe อย่าลืมกดแชร์ก็ด้วย ก็เจอกันใหม่ครับ อี พี หน้า อี พี หน้าจะเป็นอะไรไม่รู้ แต่แม่งพูดกันเดียว มินิบอสนี่โคตรกากเลย ถ้ามึงใช้ปืนอะนะ แต่ใช้ดาบไม่โดน knockback ซะเหี้ยเลย